ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรนะคะ
พวกเสืออยู่ทำไมไม่มาแม่ พวกเสืออยู่ทำไม ไหนพวกเสือมัน
เสือ
อยู่ข้างใน
ปู่
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
หืม
ที่บ้านลุงนะคะเนาะ
มันเกิดใหม่แล้วยังไปนับใหม่
เข้าไปข้างในแล้วนะคะ
3 ถุง 50เขายกมาหมด
ป้าคำใสก็วิ่งอันลุกขึ้นก็วิ่งเลยนอนหลับ
วิ่ง โอ้ยโทรศัพท์หนูเวลาตั้งไลฟ์มันก็ตั้งไลฟ์ช้าช้าหนูโมโหเด็ก มันไม่ทันใจ
เข้าไปข้างในแล้วนะคะ
ตั้งหัวข้อเราก็ตั้งไม่ค่อยละเอียดนะคะเพราะว่า
ตำรวจมาแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วค่ะ
อันนี้เรา พอมีเจ้าหน้าที่มานะคะ
ตำรวจมาเฮ็ดหยังแม่ ไม่รู้ แม่นอนอยู่ก็เขาบอกว่าตำรวจมาหลายคน แม่ก็ ขึ้นไลฟ์แล้วก็วิ่งมาเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ก็เข้าไปข้างในแล้วนะคะ
นะคะ
เข้าไปข้างในแล้วค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้เราก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
พระรัญญานะคะ สุขสมคุณนะคะ เจ้าของบ้านไม่อยู่เข้าไป
ขอบคุณ
ได้ไงไม่รู้ค่ะ
นะ
ก็เข้าไปเลยเนาะก็เห็นแต่เห็นนิดๆก็เข้าไปหมดแล้วนะคะ เอ้าเดี๋ยวฉี่ก่อน
ไม่ทราบค่ะ
นี่นะคะรถตำรวจมานะคะ เข้าไปแล้วก็มีตาชาญก็เข้าไปนะคะแล้วก็มีย่าอาชิเนาะ แล้วก็มีทีมแอดมินนะคะอยู่ข้างใน เราก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรเนาะ
เข้าไปในบ้านนะคะตอนนี้เข้าไปในบ้านนะคะ
เราก็รอดูนะคะรอลุ้นว่าเขามาทำอะไรเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ มารอ ว่าเขาออกมาแล้วเขาจะว่าอย่างไร
เดี๋ยวไปนับให้ก่อนนะ3 ถุง 50
นะคะคุณบัวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นับเอาค่อยเอาออกแล้วสองเด้อ
นะคะคุณเจี้ยนะคะขอบคุณคุณบัวขอบคุณมีใครอยู่ที่เจอ อ๋อมีตาชาญ
ตาชาญอยู่แล้วก็ย่าอาชินะคะเนี่ยค่ะ
ย่าชิอยู่นะคะ นี่ นะคะ ก็ออกแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะออกมาแล้ว มาแล้วนะคะเดินออกมาแล้ว
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะตำรวจก็สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
ก็กกอกนะคะ
มีตำรวจมานะคะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
นี่นะคะ ตำรวจมาก็จะกลับไปแล้วนะคะนี่ค่ะ มาแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็ไปนะคะ
หมวดป๊อกค่ะ เอา
เราก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะคะ
ผู้กองป๊อกค่ะ
นี่นะคะ
อบต.กกตูมเนาะ อบต.กกตูม ก็ กลับออกไปแล้วนะคะ
ตาชาญกับ
นี่
มาต่อยก็
วรายา
ตาชาญกับน้องมาต่อยเขาไปแล้ว
สุขสมคุณ
เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะเราก็ไม่รู้
เจ้าของบ้านไม่อยู่เข้า
คือเราก็ไม่
นะคะ
ได้ยังไงไม่ทราบ
ทราบรายละเอียดนะคะไม่ทราบ
เราก็ยัง
นะคะ
รายละเอียดนะคะเนาะ
ไม่ทราบนะคะเพราะว่า
เพราะว่า
เขาก็คุยกันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแล้วก็ไปไง
ผู้กองก็ ยังไม่ได้พูดอะไรนะคะ
ไม่ทราบค่ะ
ก็ไปแล้วนะคะเนี่ย
บอก ไปแล้วนะคะ
สพต.กกตูมนะคะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วค่ะ
จะไปบ้านย่าอาชิ เราก็ไม่ทราบรายละเอียดนะคะ
ไปเลี้ยวรถนะคะ
ไม่ทราบรายละเอียด
ก็ย่าอาชีก็ไปแล้วแต่ย่าอาชีไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็สงสัยจะ
โอ้ยฟังแนวข่อยบอกเจ้า
ไปบ้านย่าอาชิหรือว่าไปบ้านใครก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า ผู้กองป๊อกก็บอกว่าสวัสดีครับ
อยู่นู่นนะคะ
นะคะ เนาะ ก็ มะลิ
ก็รอดูกันต่อไป
มันอยากมาก็ให้มันมา ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ โน่นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะจอดตรงไหนเราก็คอยดูนะคะ ตาชาญก็ไปบ้านนะคะ เนาะย่าอาชิก็รีบไปบ้านนะคะ ออกมาได้ก็วิ่งไปบ้านโอ้ยสงสัยไม่จอดค่ะถ้าจอดจะโอ้ยจอดจอดนะคะจอด
จอดบ้านย่าอาชิ
จอดนะคะโอ้ลงย่าบ้านย่าอาชิแน่นอนค่ะแต่ป้าคำใสก็ไม่กล้าไปนะคะเพราะว่าทิ้งหลานเนาะ นานเข้าใจแล้วไปจอดที่ หน้าบ้านยายอุ่นด้วยนะคะนั่น เห็นไหม บ้านยายอุ่นค่ะ แล้วก็ทางลงไปนั้นก็บ้านย่าอาชินะคะ นะ
หน้าบ้านของย่าอาชินะครับผม
จ้าก็ทางลงไปตรงนั้นนะคะ
ข้อหมายมาส่งเลยป้า
ไม่รู้ป้าก็เพิ่งตื่นนอนก็วิ่งเข้ามาเลยนะคะ
รอบที่แล้วก็มาส่งไปรอบนึงแล้วเนาะ
นี่
รอบที่แล้วก็มาส่งไปรอบนึงแล้ว รอบนี้ก็มาอีก
ปวดหัวมาก ไปจอดเข้าทางบ้าน ก็ทางซอยบ้านย่าอาชินะคะนะตรงนั้นน่ะ บ้านย่าอาชิ เขาคงจะมีอะไรนะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกได้แค่ว่ามาส่งหมายแค่นี้แหละ
โอ้ มาส่งหมายก็เข้าได้ ถ้ามาส่งหมายไม่ต้องมีหมายค้นก็ได้ ถ้าส่งหมายเข้าได้
เขามาส่งหมาย ส่วนหมายอะไรเราไม่รู้ เราก็
จ้ะ ก็เราก็ไม่ต้องรู้หรอกเนาะ มาส่งหมายค่ะ FC นะคะ
ครับ ไม่ต้องไปเจาะลึก
มาส่งหมายก็
เจาะลึกเดี๋ยวมันมีประเด็นอีก
ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าส่งหมายเฉยๆ
มาส่งหมายเฉยๆนะ
จ้า FC ให้เรารับทราบ
ครับผม
จ้า
มาส่งหมาย มาส่งหมายตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั่นแหละ
ค่ะ
เห็นเจ้าหน้าที่มาใหม่ด้วยนะ หน้าตาเด็กๆด้วยนะ เจ้าหน้าที่มาใหม่นะ
อ๋อ อันนั้นน่ะ ผู้กองป๊อก
อ๋อ
เขาอยู่นี่ประจำ
ว่าไอ้คน
คนมาใหม่นั้น
หนุ่มๆน่ะ
โอ้ หนุ่มนั้นมาใหม่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าป้าคำใสก็ไม่เคยเห็น จ้า จ้า ไม่เคยเห็น แต่ผู้กองป๊อกนี้
เห็นอยู่
ป้าคำใสเห็นอยู่ตลอดค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ สปต. กกตูมตลอดนะคะ
เออ
ก็รู้จักแล้วเนาะ ก็ทำงานอยู่นั้นก็ พ่อฟื้นก็ทำงานอยู่นั้นก็ 15 ปี
อันนี้
ก็รู้นะคะ
มาส่งนะ เบื้องต้นก็ไปจอดที่บ้านยายอุ่นต่อนะ FC
นะ แต่ต้องลงบ้านย่าอาชิหรือแม่เบ้นหรือใครนี่แหละ ตรงนั้นน่ะ ก็ มันอยากมาก็ให้มันมาจ้า พิมพ์นภักนะคะ หัวใจหนึ่งดวง เข็มพร คุณแก้ว นะคะ ตลอมาทำไมป้า โพธิว่าเขามาส่งหมายนะคะ ส่งหมายอะไรป้าคำใสยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตำรวจออกมาเขาก็ปิดบ้าน ย่าอาชิก็รีบไปบ้านนะคะ เนาะ ก็เลยไม่รู้อะไรนะคะ นะ ก็กลับไปร้านก่อน ห่วงร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันอยู่ที่ร้านดีกว่านะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วย ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ขอบคุณค่ะ